สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับ Krit Bad Blood นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เข้ามาในเกม ROV ปกตินี่แหละก็คือทุกวันมันจะมีกิจกรรมใหม่ๆมาใช่ป่ะผมก็เข้ามาเช็คดูนะครับแล้วก็ บังเอิญไปเห็นโฆษณามาใหม่วันนี้นะครับนั่นคือมันบอกว่าฮีฮีโร่ยอดฮิตยี่สิบห้าคูปองเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยโฆษณาที่อยู่ตรงหน้าร้านค้าเนี่ยนะครับ ผมก็โอเคยี่สิบห้าคูปองก็ไม่น่าน่าสนใจอะไร ทีนี้เนี่ย สังเกตนะครับไอ้ตรงข้างๆกล่องเนี่ย โฆษณามันเขียนว่ายี่สิบห้าคูปองนะครับแต่ไอ้กล่องหีบฮีโร่ยอดฮิตที่มันขายจริงๆเนี่ยมันขายที่ยี่สิบคูปองนะครับผมคือ ปกติเนี่ย
Really, nigga?
จี เอ็ม เนี่ยเวลามันโฆษณาเนี่ย มันอาจจะโฆษณาราคา ถูกกว่าความเป็นจริงใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้เนี่ย คือโฆษณาแพงกว่าความเป็นจริงนะครับผมผมก็เลยโอเคน่าสนใจดีนะครับเพราะว่าในกล่องนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มีตัวทั้งอิกนิดผมก็ยังไม่มีนะครับอิฟเนตผมก็ไม่มีมาลอชผมก็ไม่มีนะครับผมมีแค่ตัวเอเนตเท่านั้นแล้วก็มีโอกาสได้ตราอัญเชิญด้วยนะครับตราอัญเชิญนี่ก็คือ มันเลือกได้หรือว่าไงอ๋อสามารถเลือกได้เลยนะครับผมนึกว่าได้หมดนะครับ ก็ในกล่องนี้นี่มีทั้งหีบแล้วก็เพชรแดงนะครับผมซึ่งผมก็เลยมาเปิดขำๆดีกว่านะครับผมมีประมาณสองร้อยยี่สิบคูปองนะครับเดี๋ยววันนี้นี่มาดูด้วยกันว่า บัคบัคโฆษณาของ จี เอ็ม เนี่ยมันจะดวงดีหรือเปล่าในกล่องนี้นะครับผมอ่ะ เรามาประเดิมซื้อ สักสามกล่องก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเราก็ไปเปิดในกระเป๋านะครับซึ่งวันนี้นี่ผมก็จะแบบว่ามาเปิดแบบขำๆชิวๆนะครับผม อ่ะกล่องเดียวไปก่อนเลยครับผม เพชรมาแล้วนะครับผมอือหือธรรมดาที่ไหนอะกล่องที่สองครับ เพชรมาอีกแล้วครับผม อ่ะกล่องที่สามครับผมไปครับ เพชรสามกล่องเลยนะครับผมเมื่อกี้นี่ก็ มากันเนียนๆเนิบๆเลยนะครับผม อ่ะเราซื้อสักห้ากล่องไหม ห้ากล่องแบบชิวๆนะครับ อ่ะเรากดยืนยันไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมขอเปิดสัก สามกล่องนะครับผมสามกล่อง อ่ะ หนึ่งสองสามบักกล่องมา เฮ้ย อะไร จี เอ็ม
Really, nigga?
นี่ผมเปิดไปทั้งหมดหกกล่องนี่คือเพชรล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ คือเพชรอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีหีบอะไรเลยนะครับผม โอเคเรามาครับผมไปครับ โอ้โหหีบมาแล้วผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเกลือนะครับผม อ่ะ ไปครับเอ้ยไม่ใช่กล่องนี้นี่กล่องนี้นะครับผมฮีโร่ยอดฮิตนะครับ หนึ่งสองสามไปครับ พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยครับผมเฮ้ย จริงปะเนี่ย ได้เลยเหรอ เฮ้ย ตาอัญเชิญมาแล้วหนึ่งนะครับ คือ
Wow.
เอาตรงๆเลยนะคลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่าแบบว่า มันไม่น่าจะได้ง่ายเอาตรงๆมันมันอาจจะได้ง่ายเพราะว่า พูดกันตามตรงเลยนะครับผมเปิดกล่องมาเยอะมากน่าจะแบบว่าเกินห้าสิบคลิปนะครับ แล้วไอ้กล่องที่แบบว่ามาแบบ ไอ้กล่องประมาณอย่างเงี้ยไอ้กล่องที่แบบว่าไม่ใช่แบบกล่อง skin มาใหม่กล่องฮีโร่มาใหม่หรือว่าแบบไอ้กล่องที่แบบว่าอะไรใหม่ๆมา ไอ้ที่แบบกล่องเนิบๆแบบนี้เนี่ยมันได้ง่ายมากนะครับเพื่อนๆพูดกันตรงๆเลยนะครับผมและเมื่อกี้ผมได้ตาอัญเชิญมาแล้วนะครับผม
Really, nigga?
อ่ะเราซื้ออีกสามกล่องนะครับ อ่ะเรากดยืนยันไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสูตรการเปิดในกระเป๋าเนี่ยยังไงมันก็ได้นะครับคือถ้าคุณดวงไม่ดีมากๆยังไงก็ต้องได้นะครับผม อ่ะ เรากดซื้อไปครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหเพชรเราก็นึกว่าตาอัญเชิญจะมาอีกสักตัวนะครับผม มาอีกสักสองกล่องอ่ะมาได้หนึ่ง สอง สาม โอ้โหเพชรอย่างเดียวเลยว่ะมึง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เพชรอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆ โอเคก็เอาตรงๆคลิปนี้ไม่เกลือเลยนะครับเพราะว่าผมเสียประมาณสองร้อยยี่สิบคูปองเท่านั้นเอง แล้วผมก็กดใช้ไปนะครับผม ผมจะเอาตัวอะไรวะ คือ อิกนิดเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า patch หน้าก็ไม่ได้โดน nerf หนักมาก มาลอชแม่งก็โคตรดี อิฟเน็ตแม่งก็โคตรจะดีนะครับ <laughs> คือเอาตรงๆแล้วเนี่ยผมว่าผม ชอบเล่นอิกนิดมากกว่านะครับเพราะว่าผมชอบ main mage รองลงมาจาก carry นะครับก็ผมขอเลือกเป็นอิกนิดแล้วกันนะครับผม เรียบร้อย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบว่ามันได้ง่ายมากๆนะครับไอ้กล่อง ไอ้กล่องบัคโฆษณาของ จี เอ็ม นี่แม่งคือแบบว่าแม่ง work มากนะผมบอกเลย แล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่าอยากเปิดกล่องราคาถูกๆพวกนี้เนี่ยก็แนะนำให้เปิดกล่องพวกนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไอ้กล่องอย่างเช่นไอ้กล่องตูเลนเนี่ยไอ้กล่องตูเลนมาใหม่เนี่ย ผมบอกเลยนะว่า โคตรเกลือเลยนะไอ้กล่องพวกนี้เนี่ยมันโคตรเกลือเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไอ้กล่องที่แบบว่าดูโง่ๆอย่างเงี้ย มันได้ง่ายนะครับผม ก็เรียบร้อยครับตาอัญเชิญมาหนึ่งอันแล้วก็ได้อีกนิดมานะครับผมเพราะว่าผมก็อยากได้มันมานานแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้มันมาสักทีนะครับผมก็ถือว่าแลกไปเลยแล้วกันนะครับยังไงเนี่ยก็เพื่อนๆไปลองเปิดได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่เกลือนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเรียบร้อยครับกล่องบัคโฆษณาของ จี เอ็ม เสร็จกรูเรียบร้อยครับผมบ๊ายบาย